กับเพื่อนหรือไปกับแฟน
ไปกับแฟน
ไปกับแฟน
เฮ้ย ไปกับแฟนน่ะพรีเซนเตอร์เราเอานะ
เดี๋ยวเพื่อนค่อยตามไปทีหลังครับ
โอ้โห
หน้าตาดีหรือนิสัยดี
นิสัยดี
ทั้งสองอย่าง
เราออกแนวโลภปะเนี่ย
คนเก่งหรือคนดี
คนดี
คนดี
อุ้ยเราดูคนที่นิสัยนะ
ครับผม ใช่ครับผม คนไม่เก่งเดี๋ยวก็เก่งได้
เล่นเกมกับเพื่อนหรือดูหนังกับแฟนครับ
ดูหนังกับแฟน
ดูหนังกาแฟ
เตรียมกันมาไหมเอาเรื่องจริง
ไม่เตรียม
ไม่เตรียมนะ
ครับผม
โคนันหรือจอมโจรคิด
โคนัน
จอมโจรคิด
เราทำไมเป็นจอมโจรคิดอ่ะ
ไม่เพราะว่าโคนันกับจอมโจรคิดเป็นคู่ปรับกันเราจะได้เจอกันตลอด
เอา ไม่เจอกันไปอีก
คนร้ายคือใครครับน้องคิม
คนนี้
อ๋อ
สีเขียวหรือสีแดง
สีเขียว
เขียว
ทำไมต้องสีเขียวอ่ะ
ลิปออยสีใหม่ไง
โอ้โห
เตรียมไปรอตามกันได้เลย
พูดเก่งหรือพูดน้อย
พูดน้อยค่ะ
พูดน้อยครับ
เป็นคนชอบพูดน้อยทั้งคู่เหรอหรือว่าไง
ใช่ครับ
น้อยนะ
แต่อยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยพูด
คือพิมพ์คุยกันเลย พออยู่ด้วยกัน
เอาเป็นซะอย่างนั้นไปอีก
หยอกหยอก
สายมูหรือสายวิทย์
สายวิทย์ค่ะ
สายวิทย์
ชอบวิทย์
ใช่ผมชอบวิทย์คณิตครับ
ชอบเด็กวิทย์คณิตค่ะ
น้องยูหรือน้องครีม
น้องยูครับ
ยูค่ะ
น้องยูเอ้า
ผมรู้ว่ายังไงเขาก็เลือกผม
แล้วคุณทำไมเลือกตัวเองอ่ะ
เลือกให้เขาครับ
อ๋อเลือกให้เขา
ครับผมเลือกยูให้พี่ครีมครับพิธีกรงงเลยสตันเลย